สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะครูส้มจะพาพวกเราไปอ่านข่าวภาษาอังกฤษเกี่ยวกับวันสงกรานต์ที่จะถูกแบนเรื่องของการสาดน้ำประแป้งนั่นเองค่ะ Another dry Songkran this year, everybody. Water splashing and applying powder paste will also be banned. Let's read more. ไปอ่านกันเลยค่ะ
หัวข้อข่าวนี้มาจากบางกอกโพสต์นะคะ นั่นก็คือ another dry สงกรานต์ dry ที่แปลว่าแห้งเหือด สงกรานต์ที่ไม่มีการสาดน้ำกันเองค่ะ พาดหัวข่าวเขาเขียนไว้ว่า สงกรานต์ splashing likely to be banned นักเรียนดูคำว่า likely ตรงนี้ไม่ได้เกี่ยวกับชอบหรือไม่ชอบนะคะ likely แปลว่า มีทีท่าว่าจะนั่นเองค่ะอ่าดังนั้นเก็บศัพท์นะ likely to แปลว่า possible to tend to นั่นเองค่ะ มีทีท่าว่าจะเป็นอย่างไร ดังนั้นแปลพร้อมครูส้ม เขาบอกว่าสงกรานต์ splashing splashing แปลว่าการสาดน้ำนั่นเองค่ะ means you wet the person นะคะ แสดงว่าคุณเนี่ยสาดน้ำคนอื่นเขา จะกลายเป็นการสาดน้ำในช่วงสงกรานต์นั้นน่ะ มีทีท่าว่าจะ be banned ban แปลว่าอะไร ห้ามใช่ไหมดังนั้นสงกรานต์มีทีท่าว่าจะถูกแบนไม่ให้จัดนั่นเองค่ะ อ้าว เราไปดูกันเขาเขียนว่าข้าวสาร may also be closed ข้าวสารคืออะไร ตรงนี้เขาใช้ตัวใหญ่นะ เพราะว่าอะไร K ใหญ่ S ใหญ่ เพราะมันเป็นชื่อเฉพาะนะคะ is the name of the road, is the name of the street เป็นชื่อถนนนั่นเองค่ะ เขาบอกว่าถนนข้าวสารนี้ก็อาจจะถูกปิดเช่นเดียวกันนะคะ may ตรงนี้แปลว่าอาจจะเห็นไหม may ก็คือ likely to, it is possible to จุดจุดจุดเป็นไปได้ว่าจะเป็นเช่นนั้นเช่นนี้นะคะ may be closed close แปลว่าปิดนั่นเองค่ะอ้าวเราไปอ่านรายละเอียดข่าวกันเลย ตรงนี้นะคะอ่าเดี๋ยวนะตรงนี้นะ มันมีแค่ประโยคเดียวพวกเราดูตรงนี้มันเลยดูจะยาวใช่ไหม แต่อะไรเทคนิคของเราก็คือให้หา S V ก่อน อ่านออกเสียงพร้อมกันแล้วหา S V ให้ครูส้มนะ The small COVID nineteen panel will likely propose a ban on all forms of water splashing, use of powder paste and foam parties during the Songkran festival in April. S V หาได้คือดี หาได้คืออ่านได้เร็วและเข้าใจขึ้นนะคะ ไหนดูซิ S คืออะไร นี่ไงกลุ่มของ S และนี่คือกลุ่มของ V คือภาคแสดงใช่ไหมคะ ดังนั้น S ของเราเนี่ยมันก็คือ the small COVID nineteen panel แต่เป็น S หลักก็คือ panel คำว่า panel แปลว่าทีมที่พิจารณาที่มีอำนาจในการนำเสนอร่างหรือตัดสินใจประมาณนี้นะคะ แต่เป็นทีมเกี่ยวกับอะไรตรงนี้ S หลัก และข้างหน้าคือ adjective ทีมเกี่ยวกับเออโควิด สิบเก้า อ๋อที่เขามีอำนาจดูแลเรื่องของกฎกติกา ว่าจะทำยังไงให้โควิดเนี้ยมันหายไปให้เร็วที่สุดนะคะ ทีมเล็กๆ ทีมนี้ will likely propose นักเรียนค่ะคำว่า propose แปลว่าอะไร เสนอนั่นเองค่ะ ยื่นไอเดียใช่ไหมคะ to suggest to offer an idea ดังนั้น propose ตรงนี้นะคะครูส้มเขียนให้นะความหมายแปลว่า เสนอ แล้วเจ้านี่ล่ะ ได้ไปแล้ว likely แปลว่าอะไร ได้ไปแล้วในหัวข้อข่าว ยังจำได้ไหม likely แปลว่า มีทีท่าว่าจะนั่นเองค่ะ อ้าว แปลพร้อมครูนิดนึง ก็คือ ทีมที่ดูแลปัญหาเรื่องโควิดนั้น ก็แลดูมีทีท่าว่าจะเสนอการห้าม ห้ามอะไร all forms of water splashing เบรกไว้ตรงนี้ก่อน splashing แปลว่าอะไร ไม่ลืมใช่ไหม สาดน้ำ แต่เป็นการสาดน้ำ all forms ในทุกรูปแบบอะจะถูกแบนหมดเลยนะคะ ดังนั้นก็คือจะมีการแบนการสาดน้ำทุกรูปแบบ และยังไม่พอมีการแบนอะไรอีก มีคอมมาเพิ่ม use of powder การปะแป้งนะคะ use คือการใช้ใช่ไหม powder ว่าแป้ง ยังไม่พอโอ้ powder paste sorry ไปไม่หมด powder paste ก็คือการแป้งเปียกอะค่ะ paste ก็คือการที่เราเอาไปผสมกับน้ำใช่ไหมเช่นยาสีฟันเขาใช้ toothpaste หรือว่าแม้แต่พริกแกง chili paste นะคะ แต่อันนี้ powder paste ก็คือแป้งปะแป้งกันเนี่ยนะแบนแล้วก็ยังมีการแบนแบน foam party ด้วยนะคะ ไปเฮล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 เต้นกันไปปิดโฟมไม่ได้นะ during the Songkran Festival in April ในช่วงอะไรคะ เทศกาลสงกรานต์ที่จัดขึ้นในเดือนเมษายนนั่นเองค่ะ ปีนั้นแบนแล้วก็มาแบนปีนี้อีก เพราะปัญหาโควิดมันยังไม่หมดไปใช่ไหมอ้าวเรา move ไปดูในส่วนของข้าวสารนะคะ ว่าเป็นยังไงกันบ้างรอดไหมปีนี้ เขาบอกว่า สาม สี่ ข้าวสาร Road one of the popular splashing sites may also be closed Culture Minister อิทธิพลคุณปลื้ม said after the cabinet meeting on Tuesday เอาแค่นี้ก่อนนะคะ นี่คือตัวประโยคที่เราต้องอ่านแล้ว หาใจความไม่ได้ว่าใครเป็น S V อ่ะ S ครูส้มจะขีดสีเหลืองไว้ใครอยากคิดเบรก pause วิดีโอไว้ก่อนนะคะ สีเหลืองของเราคือใคร สีเหลืองของเราคือข้าวสาร Road ตามด้วย V ของเราก็คือ may also be closed เห็นไหมครูส้มหา S V ได้แล้วนะ แล้วข้างในนี้มาทำอะไรให้เกะกะรกรุงรังไร้ประโยชน์หรือเปล่า ไม่ไร้ประโยชน์เพราะอะไรทำหน้าที่ขยายเจ้าข้าวสารโรดบางคนมาอ่านข้าวสารโรดคืออะไรก็ไม่รู้ใช่ไหมมันก็เลยมีขยายมันคือ one of the popular splashing sites one of มันแปลว่าหนึ่งในหนึ่งในอะไรหนึ่งในพื้นที่สาดน้ำที่เป็นที่ popular เป็นที่นิยมคนไปแออัดกันที่สุดอะนะคะ one of ใช่ไหมคะหนึ่งในที่ที่นั้น แล้วจะเกิดอะไรขึ้นกับข้าวสารโรด may also be closed อาจจะถูกปิดเช่นเดียวกัน นั่นเองค่ะ อ้าวคอมมานะ ยังไม่จบนะต่อ culture minister ตรงนี้แปลว่า รัฐมนตรี culture แปลว่าอะไร แมงวัน แมงวันจะเรียนด้วย เฮ้ยที่มันผึ้งนี่นา เพราะครูส้มมีดอกไม้ใช่ไหมอ่ะสองดอกก็ได้ค่ะ คราวนี้ไงต่อ culture แปลว่าวัฒนธรรมก็จะเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม อยู่ต้องฝึกเอาคำมาอยู่ด้วยกันแล้วทำให้ตัวเองเข้าใจให้ได้ใช่ไหมดังนั้น culture minister คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมที่ชื่ออิทธิพลคุณปลื้มนั้นน่ะได้กล่าวไว้หลังจากอะไร มีการ meeting มีการประชุมคอรมอ cabinet แปลว่าตู้ด้วยนะคะแปลว่าตู้เก็บจานเก็บเสื้อผ้า แต่ cabinet ยังแปลว่าคอรมอได้ด้วยคณะรัฐมนตรีนะคะดังนั้นคุณอิทธิพลได้กล่าวไว้หลังจากที่มีการประชุมคอรมอเมื่อวันอังคารที่ผ่านมานี่เองค่ะตัวเองค่ะสดๆร้อนๆเลยนะเนี่ย ต่อไปวู้ต่อเลยค่ะ The decision to do so lies with Bangkok Metropolitan Administration. Decision, decision, decision คุณส้มใจเย็น Decision, decision, decision คุณส้มใจเย็น Decision แปลว่าอะไร ตรงนี้เป็นคำนามนะคะ การตัดสินใจนั่นเองค่ะ ตรงนี้เป็น S V เดี๋ยวครูส้มใส่เหลืองให้นะคะ The decision to do so จริงๆ มันมาแบบเป็น clause มันอีรุงตุงนางมาเยอะ แต่ตัวหลักๆ S ของเราก็คือ the decision แล้วตามด้วย verb นะคะ lies with lies with ก็คือมันคล้องจองกับดังนั้นก็จะได้ S และ V แบบนี้นักเรียนขา lies ตรงนี้ไม่ได้แปลว่าโกหกนะคะ ก็คือเขาประชุมกันมาแล้วเขาก็มาโกหกว่าตกลงตัดสินใจอย่างไร ไม่ใช่ lies ถ้ามีคำว่า with มาด้วยกันแบบนี้มันแปลว่า it is in accordance with, right? It is in accordance with, it goes along with มันไปด้วยกัน มันคล้องจองไปกับนั่นเองค่ะ ตอนนี้ก็จะได้ว่าการตัดสินใจที่จะทำเช่นนั้นน่ะ มันก็คล้องจองกับนโยบายของบางกอก Metropolitan Administration ก็คือคนที่ดูแลกรุงเทพนะคะ หน่วยงานที่ดูแลกรุงเทพนั่นเองค่ะอ่ะครูส้มถามนิดนึงนะคะ อดถามไม่ได้เลย to do so การตัดสินใจที่จะทำเช่นนั้น เช่นนั้นที่ว่าคือเช่นไหน เอาเอาเมื่อกี้อ่านเรื่องอะไรกัน เมื่อกี้คุยเรื่องอะไรไป ก็คุยเรื่องแบนถนนใช่ไหมแบนสงกรานต์แบนการปะแป้ง ดังนั้น to do so ที่ว่าก็คือการตัดสินใจที่จะแบนการเล่นสงกรานต์นั่นเองค่ะ เออ มันก็คล้องจองไปกับนโยบายของ บี เอ็ม เอ นั่นเองค่ะ ตัวเองค่ะ ไปต่อไหมอุ้ยไปต่อไหม นิดนึงและกันเนาะ จริงๆข่าวมันยาวนะคะ ครูส้มก็อูถ้าเก็บหมดคลิปมันจะยาวมาก อันนี้ก็คือสำหรับคนที่อยากจะฝึกเยอะจริงๆนะ ถ้าเกิดอยากจะเรียนเรื่องของหลักการจริงๆที่ครูส้มสรุปมาให้แล้ว เอาให้มันแบบกระชับกระทัดรัดมากกว่านี้เพื่อดังนั้นเวลาจะมาเจอกับครูส้มในแต่ละคลิป เราก็จะอ๋ออ๋ออ๋อแล้วก้าวกระโดดได้เร็วขึ้นนะ นี่ครูบอกสำหรับคนสนใจนะคะ หรือคนอยากจะ enjoy ขณะนี้แค่นี้พอละ มา อ่านครูส้มต่อเลย เขาบอกว่า The Culture Ministry has concluded that only traditional activities will be allowed during the upcoming สงกรานต์ยากไหม ไม่ยาก จะยากได้ไง ไม่ได้ยาวขนาดนั้นใช่ไหม S V อยู่ไหนคะตัวเองขา S คืออะไร ต้องรอไหมอุ้ยมองตาเดียวน่าจะรู้แล้วนะ S ประธานคืออะไรครูป้ายเหลืองแล้วนะ นี่ไง ตามด้วยกริยาคืออือหน้าตาแบบนี้มันต้องเป็น verb แล้วใช่ไหมตัวเองขาก็เลยเป็น S V แบบนี้ รู้ยังไพ่เฮ็ดอีหยังเหรอแบบนี้นะ หูแล้วบอ <laughs> รู้สิจ๊ะเออก็กลายเป็นว่า รัฐมนตรีว่าการวัฒกระทรวงวัฒนธรรมได้ conclude มาจากคำว่า conclude นะแปลว่าอะไร conclude แปลว่าสรุปนะคะดังนั้นได้สรุปแล้วว่าอะไรที่จะถูกอนุญาตเท่านั้น เล่นอะไรได้เท่านั้น only traditional activities traditional แปลว่าตามขนบธรรมเนียมดังนั้นก็กิจกรรมที่อยู่ตามขนบธรรมเนียมที่จัดขึ้นตามขนบธรรมเนียมเท่านั้นที่จะได้รับการอนุญาต allowed allowed ไม่ใช่ allow it นะคะ ตรงนี้อ่านว่า allowed แปลว่าอนุญาตนะคะ ตรงนี้เขาใช้เป็น passive voice ใช่ไหมคะ เด็กครูส้มมานานแล้วน่าจะอ๋อแล้วนะถ้าครูบอก passive voice คืออะไร verb to be บวก verb ed verb to be บวก verb ช่องสามนั่นคือกรรมถูกกระทำไปอยู่หน้าประโยค นี่ไง นี่ไง ถูกกระทำไหม กิจกรรมจะได้รับการอนุญาตให้จัดขึ้นในช่วงวันสงกรานต์ที่จะมาถึงนะคะ ก็คือเรื่องของการรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่อะไรที่เป็นไปตามขนบธรรมเนียมน่ะเขาไม่ห้ามนะคะ แต่เขาไม่ให้สาดน้ำปะแป้งกันนะจ๊ะ ต่อไป They include giving food to monks, sprinkling Buddha images, and paying respects to senior people. Include ตรงนี้แปลว่าอะไรจ๊ะ อย่าสับสนนะ เมื่อกี้ได้ conclude ไปใช่ไหม conclude นะแปลว่าสรุป เก็บศัพท์จ้ะ please take notes จดลงไป conclude แปลว่าสรุป include แปลว่า รวมไปถึงนะคะ ดังนั้นก็กิจกรรมที่ว่านั้นน่ะอยู่ขา they ตรงนี้เนี่ยครูส้มใช้สีฟ้าเลยกันนะจ้าจะได้ไม่งง they ตรงนี้ก็คือ activities มันเป็นพหูพจน์ใช่ไหมเขาก็เลยแทนด้วย they ดังนั้นกิจกรรมที่ว่านั้นที่บอกว่าจะให้จัดได้ที่จะไม่ห้ามอ่ะมันก็รวมไปถึงการ giving food to monks เพราะอะไร เอาอาหารให้พระฉันนะคะ ก็คือการตักบาตรทำบุญนั่นแหละเออแล้วก็รวมถึงการ sprinkling Buddha images Buddha images image จริงๆแปลว่ารูปภาพใช่ไหมแต่ตรงนี้ไม่ได้เอาน้ำไปพรมรูปภาพพระพุทธรูป แต่ Buddha images แปลว่าองค์พระพุทธรูปนั่นนะคะก็คือการสรงน้ำพระพุทธรูปเขาไม่ห้าม แล้วก็ยังรวมถึง paying respects to senior people pay แปลว่าจ่ายตังค์แต่ถ้าเกิดตามหลังด้วย respects แปลว่าแสดงความเคารพกราบไหว้ขอขมานั่นเองค่ะ ดังนั้นเขาไม่ห้ามนะคะ ถือเป็น traditional activities traditional activities นะคะ paying respects to senior people คำว่า senior ตรงนี้แปลว่าสูงอายุนะคะ คือเขาเลี่ยงการใช้คำว่า old อันนี้มันก็จะไม่ค่อยแบบสุภาพมากถ้าเกิดมาพูดในสื่อหรือทางการเขาใช้คำว่า old นะคะ คือ senior people elder people นั่นเองค่ะงั้นเราจะกลับบ้านไปสรงน้ำพระทำความเคารพ สรงน้ำพ่อแม่ปู่ย่าตายาย It will be allowed. These activities will be allowed to take place. They will not stop you from doing these activities. Alright เขาจะไม่ห้ามนะคะ อยู่ทำได้ They're not banned ไม่ห้าม แล้วจะห้ามอะไรล่ะ อ่ะ ดูอ่ะ เร็ว สู้สู้สู้หน่อยเร็ว อย่าเพิ่งไปไหนนะ เอาให้หมดก่อน Fun activities, especially splashing and applying powder paste on other people, will have to be skipped amid the emergence of a new cluster, said Mister Ittipon. อันนี้ก็เป็น sad news นะคะ แต่มันก็เป็นอะไรที่ necessary นะคะ It needs to happen นะคะ มันเป็นอะไรที่ต้องกระทำต้องห้ามกันอะ Fun activity คือกิจกรรมที่มันสนุกสนาน โดยเฉพาะการสาดน้ำ แล้วก็การปะแป้งนะคะ to apply apply จริงๆแปลว่าสมัครใช่ไหมสมัครงงสมัครงาน แต่ถ้าเกิด apply ตามด้วย ตามด้วย makeup ตามด้วยสิ่งของต่างๆ อะไรเงี้ย เช่น apply, apply powder มันแปลว่าปะลงไปในบนร่างกาย applying powder, applying makeup, applying lipstick, applying lotion ดังนั้นคือเขาเนี่ย fun activity กิจกรรมสนุกสนุกอะโดยเฉพาะการสาดน้ำ การปะแป้งนะคะ การปะแป้ง on other people การไปปะแป้งคนอื่นเขาน่ะ will have to be skipped จะต้องถูกข้ามไปถูกผ่านไม่ให้ทำนะคะคำว่า skip ตรงนี้มาจากคำนี้นะ ที่แปลว่าผ่าน ดังนั้นปีนี้ผ่านก่อนแล้วกันยังไม่ต้องจัดนะคะ ดังนั้นเป็น passive voice เหมือนกันนะ Amid amid แปลว่าท่ามกลางการผุดขึ้นมาของ new cluster cluster ก็คือเชื้อโรคระลอกใหม่นั่นแหละค่ะ ก็คือมีการผุดขึ้นมาอีกระลอกหนึ่งแหละนะคะ มันเกิดขึ้นมาอีกระลอกหนึ่งแหละ ใครกล่าว said Mister อิทธิพล ตรงนี้อย่าแปลว่ากล่าวคุณอิทธิพลนะ you ก็อย่าจริงใจแปลตรงเกินไปก็จะไม่ make sense งงเองปะ แปลว่าคุณอิทธิพลได้กล่าวมาเช่นนั้น นั่นเองค่ะ นักเรียนค่ะ ถ้าเกิดใครเรียนมาจนถึงตอนนี้แล้วนะคะ รู้ว่าตัวเอง เฮ้ย เรียนแบบนี้นี่มันนอกหนังสือนอกตำรา แต่มันจำศัพท์ได้ มันใช้ได้จริงนะคะ ลองฝึกแต่งประโยคต่อเลย ครูส้มฝากโจทย์ไว้โจทย์หนึ่งนะคะ ถ้าอยากจะพูดว่าสงกรานต์ปีนี้จะถูกแบน สงกรานต์ปีนี้จะถูกแบน เพราะโควิด จะพูดเป็นภาษาอังกฤษอย่างไรครูใบ้ให้นะคะ จะถูกก็คือ will และจะถูกแบนมันเป็น passive voice นะคะ ใครสนใจเรียนอ่านข่าวแบบนี้กับครูส้มพาสอนอ่านแปลละเอียด แถมหนังสือให้ด้วยเป็นหลักการอ่านข่าวแบบเทคนิคที่ผู้ใหญ่เอาไปอ่านได้ รวมถึงคอร์สอ่านข่าวแบบเด็กๆที่จะมีอีบุ๊กและยังสอดแทรก grammar และการแต่งประโยคทิ้งท้ายไว้ด้วยนะคะ ติดต่อได้ที่ ไลน์ at English Fit and Firm นะคะ และก็สอบถามได้ถ้าครูมีโปรโมชั่นเดือนนี้อะไร อย่าพลาดล่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกด subscribe ไว้นะคะ ติดตามติดดาวไว้ได้เลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ bye อ๋อเดี๋ยวขอโชว์ให้ดูนะว่า นี่โอ้จริงๆ ครูส้มอยู่ อยู่ในสระว่ายน้ำเลยนะคะ ตอนนี้มาสอนหนังสือกันตรงนี้เลยทีเดียวอ่าแล้วเจอกันใหม่นะคะเออมันควรจะเป็นฉากนี้นี่ ที่ครูจะสอนหนังสือเราเดี๋ยวคราวหน้าครูจะมาฟิล์มตรงนี้แล้วกันเนาะเออ อันนี้แหละดูน่าจะสว่างกว่าไหม แต่มันได้วิวไง หน้าไม่สว่างมาก แล้วเจอกันใหม่ อันนี้คือจะจบคลิป แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ บาย